สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับขอนำท่านผู้ชมครับ เข้าสู่บรรยากาศงาน งานไร่นะครับไร่อ้อยนะครับ เริ่มเริ่มแล้วครับ เปิดศักราชแล้ว ในฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดนะครับ คลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นแปลงอ้อยแปลงเดิมนะครับ จากไร่อรุณรัตน์นะครับ ที่เรา ได้เข้าไปถ่ายทำนะครับ นี่เป็นรถตัดของทีมงานไร่อรุณรัตน์เองนะครับ พามาดูว่านะครับ แปลงเนี้ยนะครับเขารื้อแล้วนะครับ เขารื้อแล้วครับ ทีนี้เขาจะปลูกใหม่ครับ พอปลูกใหม่เขาจะมีวิธีการมาร์กร่องครับเนี่ยนะครับ ที่เห็นนี่เป็นเครื่องปลูกนะครับสับท่อนแบบแนวนอนนะครับ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ได้เห็นแล้วนะครับในในในตรงที่ นะครับของจังหวัดอุดรนะเพราะว่าเขาโละทิ้งแล้วนะครับเขาก็จะไปใช้เครื่องสับอีก แบบหนึ่งสับอ้อยเครื่องสับเครื่องสับท่อน เครื่องสับอ้อยเครื่องปลูกอ้อยสับท่อนแบบแนวตั้งขออภัยนะครับ ชื่อมันยาว นะครับนี่เป็นนี่เป็นชนิดแนวนอนนะครับ เดี๋ยวชนิดแนวตั้งก็จะเอามาให้ดู ที่เห็นอย่างนี้นะครับ ก็ย้อนให้ดูว่ามันมีกระบวนการที่เรียกว่าการมาร์กร่องครับ เเขาจะทำเครื่องหมายไว้แล้วก็วิ่งตามร่องที่ mark ไว้นะครับ ทั้งเครื่องแนวตั้งแนวนอน อันนี้นะครับเป็นเครื่องแนวตั้งนะครับของของช่องเราเองนะครับ แต่เราไม่ใช้วิธีการ mark ร่องนะครับ แต่มันมีไร่ อีกไร่หนึ่งที่ mark ร่องก็คือไร่อรุณรัตน์เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเขาจะทำนำทางก่อนนะครับ นี่ก็ย้อนความเก่าเล่าความหลังให้ดูก่อนว่า เครื่องปลูกอ้อยที่ยัง นิยมใช้ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ก็ก็คือมีทั้งแบบแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ส่วน billet ที่เป็น ใช้รถตัดสับท่อนๆแล้วก็มาใส่เครื่องปลูกที่เรียกว่า billet นั้นที่อุดรไม่เป็นที่นิยมมากนะครับ เนื่องจากว่ามันสิ้นเปลืองท่อนพันธุ์มากนะครับ แม้ว่าจะปรับระดับได้ก็ตามนะครับ แต่ว่า ทางเถ้าแก่ทางผู้ประกอบการของ จังหวัดอุดรไม่เป็นที่นิยมนะครับ ก็เลยใช้วิธีการปลูกอย่างนี้ครับ มาปลูกเครื่องเครื่อง ปลูกอ้อยสับท่อนแบบแนวตั้งเนี่ยนะครับ แบบนี้แต่ก็ยังพบเห็นการมาร์กร่องได้อยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะพาคลิปนี้ไปรับชมนะครับ เขาจะทำนำทางไปก่อน ผมก็เอิ่นว่ามาร์กร่องมันคือเฮ็ดเครื่องไม้ร่องมันนะครับ เขาใช้หัวหมูตัวเดียววิ่งนะครับ อาจจะเป็นยังไงติดตามรับชมครับ คลิปนี้ย้อนยาวไปหน่อยนะครับเอาเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชมครับ เข้าสู่บรรยากาศสร้างเนื้อสร้างตัวครับ เบิ่งยังว่าติพี่น้อง เพิ่นมากล่องครับ เพิ่นสิปลูกอ้อยครับ นิวฮอลแลนด์ครับปักที่สี่ โอ้ยจะมีกังห่มน้ำอยู่เลย เพราะมันแดดร้อนครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ เราเคยถ่ายทำแล้วนะครับใช้รถตัดอ้อยนะครับ รถตัดอ้อยเคสนะครับจอดอยู่ของนักคิดนะครับ นักชิดนะครับ กล้องอยากสั้นๆเนี่ยพี่น้องบ่ได้ใส่ขากล้องนะครับ กระบวนการนี้เขาเรียก mark ร่องมันว่าสั่นนะครับนี่เพิ่นสิ mark ไว้จังซี่เดี๋ยวก็จะเอาเครื่องปลูกแบบซับท่อนแบบแนวนอนไว้นะ ผมเออผมก็เพิ่งรู้นะ ผมมาเจอตอนที่เขาวิ่งเลยวิ่งแล้วนะครับ อ่า เขาก็จะจะนำอ้อยที่ตัดเมื่อสักครู่ที่ให้ดูเนี่ยนะครับ เอามาปลูกตรงนี้แหละนะครับแต่มันจะเป็นเครื่องปลูกนะครับแต่ว่ากระบวนการนี้เขาจะ mark ร่องมันไว้ก่อนนะครับ ให้ร่องมันได้ระดับนะครับ เพิ่นออกแบบร่องสำหรับรถตัดอ้อยนะครับเป็นรถตัดอ้อยเคสครับ ฟอร์ดคันนี้ก็ลงสู่จอเราไม่ต่ำกว่าสาม หลายครั้งครับไม่ใช่สามครั้งเป็นสิบอะนะครับ รถไถไม่เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นกำลังกลับรถครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ อขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ของการทำไร่อ้อยในฤดูกาลที่ หกเจ็ดหกแปด นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ กันยาตุลาพฤศจิกาเป็นต้นไปแล้วนะครับ เปิดศักราชด้วยนะครับบรรยากาศของการปลูกอ้อยนะครับ ปีนี้มาเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้นะครับ ช่วงพฤศจิกานะครับผมก็จะสลับด้วย รถเกี่ยวข้าวนะครับของช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ของเจ้าคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ เคบินนะครับปีนี้มีหลายเจ้านะครับที่ เอารถใหม่ๆเข้ามาวิ่งนะครับ อาแต่ตอนนี้เบิ้งรถไถฟอร์ดครับพี่น้องได้ นิวฮอลแลนด์ครับงาม สุดลูกหูลูกตานะครับ คุณ เป็นรถไถถ้ำของทีมงานนะครับ เพิ่นแลนมาแล้วนะคือล่องคือล่องริปเปอร์เนี่ยแหละครับ ในบางแดนน้ำเพลินพี่น้อง นี่ฮอนแลนด์ครับ ที่สี่ ก็บอกจะสิบห้าแห้ง แมนบ่ที่สี่จุดเจ็ดห้าเดี๋ยวผมผมว่าแมนบ่มันเจ็ดสิบห้า เมื่อเกินห้าสิบหรือหกสิบหรอครับ เดี๋ยวเช็คข้อมูลไหม กลับมาแล้วครับ อีกด้านหนึ่งครับขากลับขณะนี้ท่านกำลังดู กำลังชมนะครับช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับเป็นกระบวนการมาร์กล่อง เฮ็ดเครื่องหมายล่องนะครับ เพิ่นเสียเอาเครื่องปลูกมาลงนะครับ แล้วเอารถไถแล่นน้ำก่อน ก็ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งรู้นี่แหละครับว่าเครื่องปลูกประเภทนี้แนวนอนเนี่ย นะครับ เพิ่นมีการมาร์กล่องน้ำเออ อ่านี่เป็นการออกแบบร่องอ้อยนะครับเพื่อที่ ใช้สำหรับรถตัดอ้อยนะครับเจ้าเคสนะครับ ที่นะครับเคยลงสู่จอเราไปแล้วนะครับเป็นเจ้าเดียวของไร่อรุณรัตน์นะครับ ขอบคุณเสียอันอ่าเสียอินนะครับ ไร่เจ้าของไร่อรุณรัตน์นะครับเป็นเป็นรถไถ นะครับรถตัดเจ้าของรถตัดเคสนะครับ นี่ฮอนแลนด์ครับงาม นะครับ แต่ว่ามันนิยมไข่สีส้มครับ แต่ก่อนก็ไข่ใส่สีฟ้าละ ใส่ไข่สีฟ้าละนะครับ เอาบังตีคู่กันไปพี่น้อง เสีย เบิ่งกันไปยาวๆครับ สำหรับคนที่ มิตรรักแฟนเพลงที่ชอบเรื่องงานไร่นะครับ ให้ไหวเด้อพี่น้องเด้อ เมืองอุดร เพิ่นมาร์กล่องครับ มาร์กล่องสิปลูกอ้อยครับอ้อยตุลา หรือปลูกอ้อยคำแรงเอิ้น ได้คือกัน นะครับ กับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ นำพาท่านไปสู่ความสุขความสำราญนะครับงานในไร่นะครับ มันจะมีอยู่ฟันเดียวนะครับ โอ้ฮอดนี่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศของการทำไร่นะครับในท้องทุ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นชาวไร่ก็ต้องอดทนนะครับ เนาะ กว่าจะได้เงินนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้นะครับเครื่องจักรก็เข้ามามีบทบาทหมดแล้วนะครับก็เลย ทุเลาเบาบางลงไปได้นะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งภาพร่วมนะครับเดี๋ยวผมก็วนกล้องให้เบิ้งพี่น้องค่อยๆเบิ้ง นะครับ สุดลูกหูลูกตาก็มีแต่ให้อ้อยอะไรพี่น้องเลยนะครับ นะครับเบิ้งภาพร่วม นั่นนะครับเขาจะนำอ้อยจากถนนนะครับมาปลูก นะครับ ให้ดูภาพไปจนกว่าจะจบนะครับ จะตัดจบนะครับ ช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงนะครับ ที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องที่สองหมื่นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ค่อยๆไปครับ เอาสำหรับคนที่ชอบจริง ๆ นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไปนี้นะครับอาดูพอทิ้งภาพให้ดูครับ ขอบคุณครับ